สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงาน เราจะนำทุกท่านมาที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เพื่อแนะนำลำดับขั้นตอนในการบูชา เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเปิด ทุกวันนะครับ เวลาหกนาฬิกาปิดเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ลำดับขั้นตอนนั้นการไหว้ จะเริ่มไหว้ที่ศาลเทวดานะครับ นะครับที่ศาล ที่ศาลาเทวดา จากนั้นจึงจะเข้าไปในศาลเจ้าแม่ ครับเพื่อไหว้ตามจุดต่างๆ ก็จะมีหมายเลข ให้ทุกท่านได้ ดำเนินการตามนะครับ เราไปดูกันครับ โต๊ะที่สองครับ พระมอครับ ตรงกลางครับ จะมาโต๊ะที่สามครับ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ มาโต๊ะที่สี่ครับ เจ้าที่แปะกงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสองสามสี่ครับ ไปตั้งข้างไปโต๊ะที่ห้าครับ
มาเย็นพอดีได้กิน
โต๊ะที่หน้าเจ้าแม่กวนอิมครับ
มือได้คนน่ะ มันจะล็อกก่อนนะ ขั้นแรกเลยบ่
ไปโต๊ะที่หก สามพี่น้อง ไปอีกห้องหนึ่งต่อไปครับ ห้องนี้เป็นโต๊ะที่ เจ็ดแปดเก้าครับ โต๊ะที่เจ็ด เทพเจ้าไท่สวยเอี้ย และเทพเจ้าตวนเล่าเอี้ยครับ
ข้างในนี้หกนะ แล้วก็วนท้ายเลขสองเป็นแปด
โต๊ะที่แปดเจ้าแม่สมุทร โต๊ะที่เก้า ใส่ซิ่งเอี้ยครับ ห้องนี้เจ็ดแปดเก้าครับ ไปดู โต๊ะที่สิบครับ โต๊ะที่สิบจะอยู่ด้านนอกปีกทางด้านขวานะครับ โต๊ะที่สิบเจ้าพ่อกวนอูครับ ทั้งหมดสิบโต๊ะพอดีครับท่านครับ เสร็จสิ้นทุกโต๊ะแล้วนะครับ ก็จะมีการตีระฆัง ที่ด้านใน ตีระฆังตีกลอง ตามด้วยตีฆ้องใหญ่ครับ นี่คือลำดับขั้นตอนในการไหว้นะครับ แต่ทุกขั้นตอนก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำครับท่านผู้ชมครับ มีจุด บูชาของไหว้บูชาครับ เราตอนนี้เรายืนอยู่หน้า หน้าศาลเจ้าแม่ ลิ้มกอเหนี่ยวมองออกไปด้านนอกนะครับ บรรยากาศ บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับซึ่งก็จะมี ปรำพิธีนะครับ อัศจรรย์เมื่อมีการแสดงนะครับที่นี่จะมีการแสดงลุยไฟ ประเพณีลุยไฟทุกปีนะครับ ก็รอรับว่าปีนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับก็รอรับการประชาสัมพันธ์จากสื่ออีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ